ไป ค่อยๆไปเด้อแม่เด้อ ทางเมือนาก็ได้นะ ฝนตกถนนขรุขระ ไปแล้วใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวหลังบ่เนาะว่าเฮาอยู่บ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮอดบ่แล้วหลัง ไปแม่
สวัสดีค่ะแม่แตนใจเกินร้อยเด้อมื้อนี้มานา มานายามค่ำ ยามเว้นมาบ่ได้มันแดดร้อน เบิ่งในพี่น้องเขาข่อยงามอยู่ที่ปีน ขอละว่าแต่มันสิบ่เกิด มามันก็มันบ่ทีบ่ห่างพอดีพอดีเลย หาละหม่องก็อยากที่แน่อยู่ แต่ว่าหม่องมันนั่นเป็นบวกก็มีอยู่พุ่น มีให้เหนือมีบวกแน่ เดี๋ยวเขาก็สิมักอยู่ดอก
อ๋อ
ไปใส่เหลืองก็สิเบิด ยืนจุ่มก่อน ยายเอ้ยไม่ใช่สวย มาหน้าเด้อยายสวย เขามุ่นกับเปิดฉันมาเจ้ามาอยู่ห่มขามเลยเจ้ามาอยู่หยังคนนี้ ฝนมันห้ามบ่จัก พุ่นละเถียงหน้าก็เฮ็ดไว้เถียงบักใหญ่พุ่นแม่ไปอยู่พุ่นแหน่ เถียงหน้าอยู่หน้าพุ่นน่ะนู่นนี่ไปพุ่นน่ะ เด้ออย่ามาอยู่นี่มันฝนห้ำ ฝนห้ำมันฝนห้ำ มารอเบิ่งเขาก่อนพี่น้อง งามบ่เขาเบิ่งนี่ ดีเด้อมันบ่มีหญ้า ที่แต่ข้างผู้แทนนี่ล่ะ
นายแม่มาตรวจนา น้าจะฮอดไสแม่นี่
นั่นแหละให้สุดท้ายให้เขาไปยามมันนั่นเอง ให้เขาปักธงไว้อยู่นั่น
รวมกันจักไร่ก่อแม่หม้องนี่
แต่นี่ขึ้นไปฮอดให้นั่น10 ไร่ 10 ไร่ 11 ไร่หนึ่งงานตัว ตรงนี้ แล้วก็ไปซื้อใหม่ ลงมาหัน3 ไร่ แล้วก็ซื้อของยาย นี่ ซื้อเฮ็ดเถียงนานี่ก็4 ไร่โอ้5 ไร่ ของยายทองนี่ซื้อบางปีที่แล้วก็4 ไร่ แต่ว่าปีนี้ให้ยายสายครับ ยายสายเฮ็ดธงเพิ่นซื้อนำเพิ่นนั่น ธงของยายใบให้นาปีกเฮ็ด เขาก็งามอยู่ ของยายสายให้งามจะตุโกอยู่ ของเจ้าของก็มีแต่นี่ละขึ้นไปหัน
ทุ่งนา
นำถนนไปหัน
ทุ่งนาก็นับหลง มันทุ่งใดแน่
กับหน้าพูน
พู้น
หน้า ทางไปบ้านหัวหนอง
พู้น
13 ไร่
พู้น อ๋อ
โอ้
ไป กลับบ้านสิบ่ได้เข้ายากันบ่เนี่ย
ว่าเขาอีเตียเขาเจ้ามั้ง
บ่เคยมานาจักเที่ย ปีนี้เลาบ่น่ามานาอั่นตอนเฮ็ดข้าวจักเทื่อ
ใส่ข้าวเจ้าเบิดแล้วเด้พี่น้องปีนี้บ่ใส่ข้าวเหนียวจักหม่อง
พู้นน่ะ หมอให้กินข้าวเจ้าบ่จ้า
ปีนั้นนายบอยก็มาเฮ็ดถนนนี่ล่ะ สิเถียงกันก็ยายสวยนั่น เฮ็ดถนนมาจอดหน้าพอดี ไปซื้อทงนั่น
ซื้อที่เพื่อทำถนนเข้านา เมื่อก่อนเป็นนาตาบอดใช่ไหม
บ่ต้องไปหน้าตาบอดตะกินไปหน้าตาบอด
ความฝั นของยายสวยคือมีที่นาเข้านา
คันบ่ได้เฮ็ดอัน ก่อนเพิ่นก็คือบ่ได้เฮ็ด
มีถนนเข้านา
บัดนี้หลานมีเงินก็เลยมาซื้อหน้าทงนั้น เฮ็ดหนทางลงมาหน้าเจ้าของ
ซื้อที่เพื่อทำถนนเข้านาตัวเอง
แล้วก็พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดหน้าเฮ็ดถนนลงมานี่ให้ลูกหลานพี่น้อง เที่ยวนำ บ่ได้คิดมูลค่าหยังหม้องเฮ็ดลงมาหน้าเจ้าของนี่ แต่ว่าหน้าทงนั้นซื้อแบ่งกันกับหลาน หลานไผ่หลานสาว ลงมาหน้ายายตัวลงมาหันแต่ว่ามาฮอดหน้าเจ้าของคือเฮ็ดถนนนี่คือให้เขาเที่ยว บุกบ่ได้